เราจะเน้นการเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสู่การใช้ประโยชน์จริงคัดสรรจากสิ่งที่นักวิจัยได้เห็นว่าเป็นเรื่องที่พร้อมให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์นะครับทรัฟฟี่ฟองดูของทุ่งกุลาม่วนซื่นอาหารฟังก์ชันแล้วก็ส่วนผสมฟังก์ชันสารสกัดมูลค่าสูงนะดิจิทัลเทคโนโลยีเพื่อที่กระทรวงสาธารณสุขได้ใช้นะครับเกี่ยวกับ Medical Telehealth เรื่องของคาร์บอนเครดิตเรื่องมาตรการกีดกันทางการค้าในปีงบประมาณ 67 ผู้ได้รับผลประโยชน์ร่วม 9 ล้านคนงานนำเทคโนโลยีไปใช้มากกว่า 40,000 หน่วยงานนะครับปี 2025 นะครับธีมไว้ว่า S&T Implementation for Sustainable Thailand เป้าประสงค์และกลยุทธ์ไว้ 5 ข้อนะครับจะมีกลยุทธ์อยู่ 4 ข้อนะครับเราลิฟต์ระดับของจากที่ว่าจะมีผู้ได้รับผลประโยชน์ 5 ล้านคนขยับขึ้นมาเป็นมากกว่า 7 ล้านคนในปีนี้เราหน่วยงานที่จะนำเราไปใช้เนี่ยเดิมที่ตั้งไว้ 15,000 หน่วยนี้เราขยับขึ้นเป็น 20,000 หน่วยงานนะครับ